ห้ากันยายนนี้ อันนั้นก็จะขอฝากไว้ด้วยที่ที่ขอฝากอะไรอาตมาจะไปธุระข้างนอกสักนิดหนึ่งนะฮะ คือวันนี้ก็มีการเปิดอบรมวนวกาศเป็นวันแรก ที่วัดเทพากรในฐานะเจ้าคณะแขวงก็ต้องไปให้เจ้าคณะเขตท่านมองเห็นหน้านิดนึง นะก็ยื่นหน้าไว้ท่านเห็นทั้งสองนับตั้งแต่วันนี้ต้นไปท่านจะเป็นผู้ดำเนินการเงินทั้งหมดนะในวัดดาวดึงษาราม นั้นก็อาตมาก็ขอตัวก่อนนะตกลงอย่างไรอาตมารับได้หมดนะฮะไม่มีขัดไม่มีอะไรทั้งสิ้น นั้นก็โอกาสนี้ขอนิมนต์ท่านเจ้าคุณกิติสารเมธีครับ
อนุญาตพระเถรานุเถระเอางานที่จะมีในปีหน้าต่อไปก่อนนะว่าจัดในวันไหนซึ่งตามปกติแล้วงานอดีตเจ้าวาดของเรานั้นคือวันที่สามสิบ มกราคมซึ่งเป็นวัน มรณภาพของหลวงปู่พระครูโพธิจักร ซึ่งแต่ละวัดนั้นนิยมเอาว่า ใช้อดีตเจ้าวาดรูปสุดท้ายนะเป็นองค์กำหนดว่าจะจัดงานวัน อดีตเจ้าวาดเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะได้คุยว่าแต่เก่าก่อนเมื่อหลวงพ่อเป็นรูปที่เก้าจะได้คุยกันว่าวัน งานนั้นจะเป็นวันไหนดีนะบางท่านบอกว่าน่าจะเป็นวันเกิดบางท่านบอกว่าน่าจะเป็นวันมรณภาพวันนี้เราจะได้คุยว่าวันไหนถึงจะเหมาะขอเชิญทุกท่านแสดงความได้
ฮัลโหล ครับขอนมัสการนะครับ พระคุณเจ้าแล้วก็ น้องๆญาติโยมทุกท่านนะครับ การการทำบุญนี่นะ เท่าที่ผมประสบการณ์แล้วก็ผ่านมานั้น ก็เกี่ยวข้องกับท่านเจ้าคุณกิติสารเมื่อกี้ได้ได้ไปเกี่ยวข้องกันหน่อยคือว่า ลักษณะการทำบุญเนี่ยว่าตามความคิดเห็นของผมนี้ ก็น่าจะถือเอาวันที่เก้า เป็นวันทำบุญให้หลวงพ่อ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันกตัญญูกตเวทีก็ได้นะครับ แล้วผมก็มีความคิดต่อไปว่าวันที่เก้าเนี่ยทำบุญให้หลวงพ่อเนี่ย วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันสามัคคีมาก และที่ผมอ่ะ คือเรียกว่าขอทรงประเคนนะครับสิทธิจากทางวัง อันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุด พระที่จะมา ในงานนั้นต้องใช้พัดยศ มาในงานของ พระบรมราชานุเคราะห์นะครับและเรื่องนี้พระบรมราชานุเคราะห์เนี่ย ผมก็มีความ สันทัดประสบการณ์ในการทำเรื่องนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นี่ผมก็จะรับทำ แต่ว่าหลวงพ่อ มรณภาพเมื่อวันที่เก้าตามใบมรณบัตร ตามเอกสารนี้แล้วก็ขอส่งประเคน แล้วส่งประเคนนี้นะครับญาติโยมนะ ทางวังเขาจัดมาสิบที่เราไม่ต้องแตะต้องเลย หลวงใส่ซองมาเสร็จ ทรงประเคนมีโต มีอาหารเสร็จสับเราไม่ต้องแตะต้องเลยครับ เป็นของในหลวงอนุญาตมาเลยเป็นเกียรติมาก พิธีเสร็จหมดแล้วก็จะ เอาหุ่นหลวงพ่อ มาที่หน้าตรงนี้แล้วเราก็ส่งน้ำหลวงพ่อเป็นการระลึกถึง บุญคุณของหลวงพ่อแสดงความกตัญญูกตเวเราได้มาส่งน้ำหลวงพ่อหลวงพ่อตายแล้วแต่ยังเห็นหุ่นหลวงพ่อ นะครับผมผมมีความคิดส่วนตัวอย่างนี้ถ้าหากว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรจะเสริมหรือว่าจะดัดแปลงยังไงก็ได้แต่ในส่วนที่ขอทรงประเคนเนี่ย ผมขอ แจ้งที่ประชุมนะครับว่าผมสามารถที่จะดำเนินการได้ โดยมีท่านมหานิพนธ์นี้ท่านก็ชำนาญในเรื่องนี้ผมปรึกษาท่านตลอดเวลานะครับ ทรงประเคนนี่พระที่มานี่ต้องพระยศนะครับต้องเจ้าคุณต้องพระราชาคณะหรือสมเด็จ จึงจะขึ้นไปนั่งในพิธีนั้นได้ที่มันเป็นเกียรตินะครับแล้วก็เป็นศักดิ์ศรีกับกับงานของวัดดาวดึงเรา ผมคิดมานานในส่วน
มีท่านใดจะแสดงความคิดเห็นบ้าง วันที่เก้าปีหน้าเป็นวันเสาร์ วันที่เก้า สองห้าสี่แปดเป็นวันเสาร์พอดี
นมัสการพระคุณเจ้ากราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เกี่ยวกับการพิจารณากำหนดวันที่จะทำบุญหรือว่าวันที่จะกำหนดเป็นวัน รำลึกถึงหลวงพ่อที่มีประเด็นอยู่ว่าจะ พิจารณาวันที่ท่านเกิดหรือวันที่ท่านมรณะนั้น จากที่ท่านเจ้าคุณ โดยธรรมเนียมที่ท่านเจ้าคุณปรารภหรือที่พิสงฆ์ว่าก็เป็นธรรมเนียมที่เราทราบกันอยู่ การทำบุญปรารภก็ปรารภเอาวันมรณะของท่านอดีตเจ้าวาดรูปสุดท้าย เพราะฉะนั้นเหตุผลข้อหนึ่งที่สนับสนุนก็คือ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดปกติเราก็ยึดตามธรรมเนียมที่เขาทำกัน แต่เรามีโดยเหตุที่วัดดาวดึงส์นั้นเป็นวัดนักปราชญ์เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเราจะทำตามเพราะเขาทำกันมาแล้วเรายังมีเหตุผลประกอบ เหตุผลประกอบส่วนหนึ่งก็สอดคล้องกับที่พิสงฆ์ว่า แต่ที่จะเสริมก็คือ ถ้าเราทำวันเกิด มันก็ มันก็จะไม่ตรงวัตถุประสงค์เพราะว่าหลวงพ่อตายแล้ว หลวงพ่อตายแล้วการที่จะตอบแทนคือเมื่อท่านตายแล้วทำบุญให้ท่าน เพราะฉะนั้น หลวงพ่อตายแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรให้หลวงพ่อต่อไปเนี้ยก็ต้องปรารภวันตาย นะฮะปรารภวันตายอันนี้เป็นเหตุผลเสริมมันจะเข้าหลักทักษิณาคือการทำบุญอุทิศให้ท่านเท้าความนั้นมันมันมีที่มาที่ไป ตามที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติวิธานได้ถึงแก่มรณะเมื่อวันนั้นนั้นบัดนี้คณะศิษย์ได้มีสมานฉันท์ปรารภการทำบุญอุทิศให้ท่านจึงขอพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ถ้าทำวันเกิดจะอ้างยังไง ตามที่หลวงพ่อได้เกิดมาเมื่อวันนั้นบัดนี้หลวงพ่อได้ตายแล้วลูกศิษย์จึงรวมจัดงานขึ้น มันฟังดูแปลกๆนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อที่สอง เรื่องบรมราชานุเคราะห์นั้นผมเสริมที่พี่สงฆ์ท่านพูด บรมราชานุพันยศเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติต้องมาจากสำนักพระราชวัง ทั้งหลายทั้งปวงเวลาพระสวดพระฉันอะไรก็ต้องถวายอนุโมทนาถวายดีเดช ให้ในหลวงทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นงานถ้ากำหนดเราได้บรมราชานุเคราะห์ด้วยมันก็จะเป็นเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของหลวงพ่อที่ได้ในหลวงมาร่วมครับผมก็ขออนุญาตเสนอความเห็นสนับสนุนพี่ส่งไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งครับ เนื่องจากหลวงพ่อนั้นเป็นเจ้าวาดรูปที่เก้า ของวัดดาวดึงษาราม ตายวันที่เก้า เริ่มพระราชทานเพลิงศพวันที่เก้า วัดดาวดึงมีสามเณร
วันที่เก้าต่อไป พระไม่มีปัญหาแต่ญาติโยมที่จะมาร่วมนั้นต้องยังไงก็ขอให้มันแน่นหนาแบบวันนี้ก็แล้วกันนะฮะ ครับคุณทิ
ครับ นมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเสาร์บ้างอาทิตย์บ้างเนี่ยแต่ละปีมันมันสับสนแต่ถ้ายึดวันที่เก้าตลอดไปเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ทุกคนรู้ว่าวันที่เก้ากรกฎาคมนั้น ถ้าไม่ตายก็ต้องมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าไม่ถึงกับ อาการหนัก พวกเราก็คงจะมาที่วัดดาวดึงส์วันที่เก้านะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับพระบรมราชานุเคราะห์เนี่ย ผม ขอแสดงความคิดเห็นเพิ่มอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราจะจัดปีแรก โดยบรมราชานุเคราะห์ เหมือนกับว่าเราสร้างธรรมเนียมให้หลวงปู่ พระครูโวทานธรรมจารย์ คืองานที่หลวงพ่อทำเนี่ยมันใหญ่อยู่ในงานที่ทำ แต่มันไม่ใหญ่อยู่ที่ว่าใครจะมาสังเกตนะครับ คืองานหลวงพ่อเนี่ยท่านคือท่านทำเพราะว่าท่านใจท่านกว้างฉะนั้นทุกคนที่มาในงานวันวันที่สามสิบของหลวงปู่โวทุกๆปีเนี่ยท่านจะเอาจีวรมาให้เณรจีวรใหม่ๆเตรียมเพื่อคนมาเป็นเจ้าว่าแล้วทุกคนมีมีความเป็นส่วนร่วมหมด แล้วมีความสำคัญมาก แต่ถ้าเป็นพิธีหลวงซึ่งมีเกียรติมาก แต่ทุกคนจะรู้สึกว่าเข้าถึงยาก ตัวเองจะตัวเล็กลง เพราะว่าถวายในหลวงหมด ถ้าปีไหนทำไม่สมเกียรติก็จะรู้สึกว่า มันด้อยไปหรือเปล่า นะครับ
คือเจ้าภาพถวาย ปัจจัย แด่พระเถรานุเถระ ที่มาสวดพุทธมนต์และถวายภิกษุสามเณรด้วย คือคุณสายพินธุระหา ท่านที่สองที่ ได้ให้พวกเราทุกท่าน
ปีนี้ท่านพระครูวรจิตการอยู่วัดดาว ปีหน้าไม่ได้อยู่ หรือปีต่อไปพวกเราอยู่ หรือปีนานๆเข้าพวกเราไม่อยู่แล้ว ถ้าเกิด ทำตามที่อาจารย์ประสงค์ได้ทุกปีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ขอถามว่าที่ผ่านมานั้น เราได้รู้ เราได้เรียน เราได้มีงานทำ เราได้อยู่ถึงทุกวันนี้เพราะใคร